มาสังเกตนี่มาหันเลยนี่
แก้วเลย
ยายมันเล่นแหละ
กะ
เนี่ย ไปไม่ก็
โอ้ก็นั่นเป็นบ้านเก่าไม่ใช่ล่ะ
บ้านแม่นี่อยู่นี่ก็แปลงนี่แล้วก็แล้วก็ตรงนี้เป็นโฮงรถนี่เนาะ แล้วก็ไม้ที่เนี่ยว่าใครชอบนะ ชอบอยู่ก้นนี่แหละ เรียน แล้วก็พอดี แม่กลับมา
แกอยากไปถ่ายการเป็นเจ้า
อ๋อ
แกก็บอกนี่นี่
ไอ้กามาตอบเลยนะ
ครับ
ได้ถ่ายแม่ด้วยล่ะ
โอ้
เดี๋ยวกันเดี๋ยวหูนี่คือพอ
เอาเอาเอาดูพอดีๆแล้ว
หูปัจจุบันเป็น มีค่ามาอย่างสักอย่างมั้ย
ครับ เออ ก็ผมว่าหลายๆคนแค่ว่าไงนะเออ
ร้องอ่ะร้องอ่ะนะบ้านนี้ปีปลายแบบว่าปุ่มมา มานอนกันอยู่แล้วเขาไปกินข้าง โอ้แต่อันนี้เห็นตั้งแต่น้อยๆแล้วนะ
นี่นี่กะ
เออ
เออ
แต่เก้าป้าจะบอกให้มี
แต่ตอนน้อยๆเห็นอยู่เก้าหมอเป้ากันนะ เจ้า
คือไข่
เจ้า
เก่งการเหมือนกัน
เมืองวง
เมืองวง
สมัยตั้งแต่ได้สิบปลายแล้ว
เราเป็นภาพเก่าที่เก็บดีๆเลย
นกนกกระจาบที่มาทำรังเนี่ย เปิ่นทำมาเหมือนเนี่ยครับ
มืดแล้วนะหอเจ้าอัน ตั้งแต่หันตีว่าต้นมันใหญ่มากอะเห็นรังนกเลยต่อ
อืม
ช่วงแรกๆเขาก็มาได้มึงพอเนาะโอ้เป็นหลายสิบปีแล้วต่อที่มันเป็นไม้อินนะ
ครับ มันเพิ่มขึ้นก็หรือว่าจะได้
บางข้างก็เพิ่มขึ้นเยอะบางข้างก็ลดลง
อืม
แต่เห็นเป็นว่าถ้ามันเกิดลูกอย่างแล้วนะมันก็ทิ้งรังมันอะแล้วก็มันก็หล่นลงละนั่นมันก็จะพวะละก็หล่นลงละแต่หางมันนะหล่นลงละ
อ๋อเหรอครับ อืม
อยู่อยู่ต้นมะพร้าวนะเริ่มแรกเริ่มแรกนี่
ครับ
แล้วมาพักหลังๆนี่เห็นอยู่ต้นอย่างอื่นก็มีน่ะ นะ
เอ่อ
ก็
มีนกมาทำรังก็ผมเปล่าตอนนี้
ก็มีวันหนึ่งเนาะหลานนอนห้องเนี่ย
อืม
คนเดียวมันเป็นแม่หญิงเนาะได้สี่สิบปลายละ มันก็ว่ามันลืมปิดไฟก็เดี๋ยวลุกขึ้นมาก็ตอนดึกว่าเอ๊ะไฟอย่างมาแจ้งแต่แจ้งว่ามันลืมปิดไฟก็ว่าได้มันก็มาซ้อพอหม่มีไฟอย่างมาแจ้งเผื่อมันแหงนพอก้นเป้าเป็นลูกแก้วเล่นอยู่บนตัวกำเป้า
โอ
มันก็แอบพอกล้าๆกลัวๆมันก็แอบพอเนาะพอมันถึงมาไปไหนตาที่นี่มันไปเข้าห้องน้ำกลับออกมาหายไปละ
้ อืม อื
นะ
ม
นั่นแหละก็เป็นลูกกลมๆนะไอ้น่ะมันว่านะ
อืม
แจ้งแจ้งมันว่านะ
อืม
แล้วก็สมัยตะก้อนเนี่ยที่บ้านหลังเก่าเนี่ยมันก็มีลูกแก้ว
อืม
เวลาต่ำคนต่ำหน้าบ้านเนี่ยเปิดไปแอวไปไหนมาดึกๆเปิดจะเห็นเล่นอยู่บนหลังคา
อื
นะ
มครับ
แล้วเขาก็มาหู้ว่ามันจะเป็นลูกแก้วตรงนี้ก็เขาก็มาหู้นะเขา
อืม อืม